สถานทูตนะคะเขาจะพิจารณาก็คือในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเป็นหลักเลยนะคะ ถ้ามีสองอย่างนี้ที่มีการรายงานเรื่องการงานการเงินที่ชัดเจนแล้ววีซ่าผ่านแน่นอนนะคะ
แมนยู
อ๋อลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลนะครับ
อ่าลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลเมื่อคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ลิเวอร์พูลครับ
อ๋อคุณว่าเชียร์ลิเวอร์
ลิเวอร์พูลอันนี้แมนยู
พูลพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซีมิลาน
สวัสดีค่ะ
ครับผมเราสองคนนะครับ ผมเฟรนนะครับ
เกตค่ะ
นะครับ จากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาส่งคณะของเราค่ะ ที่จะไปดูบอลอังกฤษนะคะในทริปนี้
ทริปนี้นะครับสำคัญมากๆก็คือไปดูลิเวอร์พูลแมตช์สุดท้าย
ใช่
ที่แอนฟิลด์นะครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยนะครับนอกจากเรามาส่งอยู่แล้ววันนี้เรามีความรู้ดีๆนะครับ ในเรื่องการทำวีซ่าไปดูบอลที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟัง ที่มี plan นะครับอยากจะไปดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับอาจจะเดินทางไปเองหรือไปกับทัวร์ก็แล้วแต่นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยก็คือการเตรียมเอกสารในการยื่นวีซ่านะครับ วันนี้เนี่ยต้องถามทางเกตนิดนึงเพราะว่าเกตมีประสบการณ์ในการพาลูกค้าไปยื่นวีซ่าเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เอกสารหลักๆต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
คือคือหลักๆแล้วนะคะในการที่จะยื่นวีซ่าอังกฤษอะค่ะสถานทูตนะคะเขาจะพิจารณาก็คือในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเป็นหลักเลยนะคะ ถ้ามีสองอย่างนี้ที่มีการรายงานเรื่องการงานการเงินที่ชัดเจนแล้ววีซ่าผ่านแน่นอนนะคะ คือจะไม่มีปัญหาเลย เพราะนั้นนะคะในการทำวีซ่าอังกฤษนะคะ ทุกครั้งเราต้องเตรียมหลักฐาน statement นะคะ แล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนที่อ่าสามารถอธิบายแล้วก็ชัดเจนได้ว่าการงานการเงินเรามีแหล่งที่มาที่ไปแน่นอนนะคะ
อย่างนี้สมมุติว่าอ่ะผมเนี่ยไม่ใช่คนทำงานประจำนะครับ เป็นฟรีแลนซ์อ่ะหรือว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอย่างขายของออนไลน์
อ่าฮะ ค่ะ
ต้องเตรียมเอกสารยังไงครับ
อันนี้ก็ก็คือไม่ยากเหมือนกันอย่างที่บอกอะค่ะ เราจะต้องมีแหล่งที่มาของรายได้ของเรา ถ้าขายของออนไลน์นะคะ เรามีที่มาว่าเราได้ขายของประเภทไหนอะไรยังไง มีเพจ มีเว็บไซต์นะคะ มีการชี้แจงรายได้ที่เข้ามาแน่นอน เราสามารถเอาตัวนั้นมายืนยันกับสถานทูตได้ที่สำคัญนะคะ ก็คือพวกเพจหรือเอ่อเว็บไซต์ พวกนี้ก็จะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษชี้แจงให้สถานทูตรับทราบด้วย
หมายความว่าเอกสารที่ได้มาเนี่ยต้องเอาไปเอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ถึงจะมีโอกาส
ใช่
ผ่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือหลักฐานหลักฐานทางเรื่องของการงานกับการเงินเริ่มต้น
ใช่
นะครับ
ใช่
พอเราได้เอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ย จำเป็นไหมว่าเราต้องโตะจองที่พักก่อน จองอ่าตั๋วบอลก่อน แล้วเอาไปยื่นด้วย
ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ควรที่จะมีที่พักด้วย ตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะตั๋วบอลนี่ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้
อืม
หรือว่าจองกับทางเอเย่นต์อย่างพวกเราก่อนก็ได้นะคะ
อ่า นะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดไปเองเนี่ย อย่างน้อยต้องมีเอกสารจองที่พักเอกสารจองตั๋วเครื่องบินมาก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ ก็คืออันเนี้ยถ้าใครไปเองก็ต้องเตรียมเอกสารพวกนี้ไปยื่นด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไปกับอ่าทางทางพวกเราคือที่เราทำทัวร์ดูฟุตบอลเนี่ย เราก็จะเตรียมไว้ให้
เตรียมให้หมดเลยคือสบายเลย
อ่าเพราะฉะนั้น ขอเอกสารเท่านั้นเองว่าให้มันตรงแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไป
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะคราวนี้สมมุติว่ายื่นไปแล้ว แล้วไม่ผ่านถูกตีกลับมาเนี่ย มันเพราะอะไรอะครับ
มัน มันขึ้นอยู่กับว่าดุลยพินิจของทางสถานทูตเลย ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ารายรับที่เราชี้แจงนะคะ ต่อเดือน ต่อปีกับสถานทูตอะ ก็คืออาจจะไม่ ไม่ตรง cover กับ statement ที่เรารายงาน เขาจะตรวจดูทุก ทุกเดือน ทุกเดือนเลยค่ะว่า
อืม
รายรับเราได้เท่าไร ๆ รวมตัวออกมามันเป็นกี่ล้านต่อปี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สถานทูตจะดูตรงนั้นด้วย
หมายความว่าต้องดูกันเป็นหลักล้านไปเลยต่อปี
ใช่ๆ
แต่ว่าต้องมีเงินสดในบัญชีด้วยไหม
ก็ ก็ควรที่จะมีเงินคงเหลือในบัญชีไม่ต่ำกว่า หก หลักนะคะ
อืมบัญชีใดบัญชีหนึ่งก็ได้หรืออ่าถ้าเกิดไม่เหลือแต่มันมีการเข้าออกตลอดอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เอ่อ เข้าออกตลอดได้ แต่ควรที่จะเหลือดีกว่า เพราะว่าการที่มีเงินเหลือ คงเหลือในบัญชี สถานทูตเขาจะมองว่า อ๋อ เรามีเงิน cover นะที่จะไปเที่ยวนะคะ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมา คือเงินตัวนั้นน่ะก็สามารถ support ในการใช้จ่ายอยู่ การอยู่ต่ออังกฤษได้
อื
อะไร ย ประมาณเนี้ยค่ะ
ม นะครับอ่าอย่างคราวนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย อะไรเป็นจุดสำคัญอีกอันหนึ่งไหมที่เราต้องเตรียมไปด้วยอะสมมติเอาวีซ่าผ่านแล้ว เช่นอ่ะประกันเนี่ยเราต้องจำเป็นเนี่ยจะไปอังกฤษต้องต้องมีไหมประกันสุขภาพ
ประกันจำเป็นเหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของประกันน่ะค่ะ ทางทัวร์ของเราก็เตรียม cover ให้หมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นกฎของการเดินทางท่องเที่ยวที่จะต้องมีประกันให้กับลูกค้าอยู่แล้วใช่ค่ะ
อืม อ่า โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จะไปเองนะครับ
ใช่
ก็เตรียมเอกสารประมาณนี้นะครับ หรือว่าสงสัยสามารถที่จะสอบถามเข้ามาที่เพจของเราได้นะครับกับเพจไปดูบอลนะครับ
ค่ะ
แอท gotostadium นะครับ
ค่ะ
หรือใครสนใจจะไปดูบอลกับเรานะครับ สามารถที่จะจองเข้าไปได้เหมือนกันที่ แอดไลน์ gotostadium นะครับ ไลน์ แอท gotostadium นะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยเจอกันนะครับในแมตช์ถัดไปนะครับยังไงวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ